คะไม้กวาดสวยๆของย่าโคตรสวยเลย
เออ ใครต้อง
มีสีด้วย
มีสีใส่ด้วยใครสนใจ
มีสีสันด้วย
มีสีสันด้วย ใครสนใจ
นี่
บอกว่าบอกยังไงอะ
ใครสนใจเม้นเข้ามาได้เลย
อ๋อใครสนใจเม้นเข้ามาได้เลยนะครับ
เสียงปกติแล้ว ไม่ต้องแอปเสียง
อืม
ไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายพี่เตอร์บอกอะ
โอเคนอกแอปเสียง
ใครสนใจไม้กวาดสวยๆของย่าเม้นเข้ามาด้วยนะครับ บอกดิ
ไม้กวาดสวยๆของย่าเม้นเข้ามาด้วยนะคะ นี่
ให้ออเดอร์เข้ามารัวๆเลยนะ
ให้ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเลย รอบหน้าย่าจะทำสีม่วงล้วน
เออ
รอบหน้าย่าทำสีม่วงล้วน
เหรอ
เนี่ยดูดิ
เออ สีเขียวไม่ค่อยมีสีเขียวหมดพอดี เดี๋ยวย้อมใหม่กัน ให้สีมากันสีมาเราจะย้อมให้เขียวเขียว สวยๆเขียวธรรมชาติเลย
นี่
อย่าไปใกล้กล้องเกิน <laughs> บังกล้อง
นี่ ย่าไว้นี่
แล้วอันนั้นมันร่วงลงหรือเปล่าไปดูให้ย่าดูสิ
ไม่ลวกไม่ลวกนะมันเป็นของคนอื่น ย่าไว้อันนี้นะกัน
จะให้ยายย่าโทรหาแม่มารับไหมหรือว่าให้อาตายไปส่ง
ตัวต่อก็ได้
อ๋อรออาตายกันเนาะ มันไม่ได้ใส่ถุงมือเจ็บมือ
ดีใจมันจะได้เล่นรอบแล้ว ดีใจ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ล้าน แล้วที่ไม่อยากเล่นอ่ะโอ้เอ้ยสาม ทำไมไม่อยากเล่นสามอ่ะ เพราะว่ากลัวตัวปิว เจอ ดูตัวเจอด้วยเจอ
สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ <laughs> โอ้ยตัวอะไรอย่างนี้ตัวอะไรอย่างนี้กอดไม่จอดเลยอ่ะเออเดี๋ยวก็กำนมสิ จับนมสิโอ้ <laughs> หันมาทางนี้สิหันมาดูกล้องสิ เออ โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้มันใหญ่กว่ายาแล้วเดี๋ยว
มาสเตอร์ไม่คมเลย
หันมองกล้องดีๆมันเป็นเหมือนตา กองสีไหม เคยเห็นตาหม่อนไหม
ไม่
ไม่เคยเห็นเหรอ
เคยเห็นแต่ในรถ
อ้าวก็ไม่ขึ้นไป เหรอ ในรถอะไร
โต้ในบ้านปู่อย่างเงี้ย
ที่นั่งอยู่นั่นเหรอ หลานชายคนอ้วนหลานชายคนอ้วนนมเป็นนมเป็นหนัง
ย่าทำคนเดียวเหรอที่เป็น
เออทำคนเดียวก็เต้นไม่ช่วยย่า สวัสดีครับ FC ที่ย่าจะเอาไปลง
สวัสดีครับ
เออ ชื่ออะไรนะ
เด็กชายชนะชัยศรีมูลา
เป็นหลานใคร
ย่า
เป็นหลานย่า ช่วยกดไลค์กดแชร์ใครได้ดูคลิปนี้เอาพูดสิจะได้
ใครได้ดูคลิปนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์
ช่วยกดไลค์กดแชร์
ให้ช่อง
ให้ช่อง
ช่องใคร
ป้าหลนขยัน
ช่องย่าหลนคนขยันอย่าไปเล่น
ช่องย่าหลนคนขยัน
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
เดี๋ยวย่าจะทำไม้กวาดสวย
ย่าทำไม้กวาดสวย
ๆเนี่ยสีสวยไหม
ย่ามีสีม่วงได้ไงอะ
เออย่าย้อมสีเอาเนี่ย สวยไหม
ย่าจะ แล้วมันจะกวาดได้เหรอสีม่วง
กวาดได้ไม่ลอกไม่นั่นไม่หลุด ไม่หลุดสีไม่ตก
ย่าจะทำเป็นบางอันเหรอ
เออทำเป็นบางอัน
สีเขียวมันดูธรรมชาติกว่า
เดี๋ยวสีเขียวมันหมดอ่ะ ย่าทำไปตั้งเป็นเกือบ10 อันแล้วสีเขียวหมดเดี๋ยวย้อมใหม่กัน อย่าไปดึงมันจะไม่ โอ้ก็จะกอดอยู่อย่างนี้ถ้าหน้าหนาวก็อยากจะกอดหลานชายอยู่อย่างนี้ บอกินข้าวแล้ว ทำไมไม่มานอนด้วยกันอ่ะ ไออยู่ไหมเดี๋ยวนี้
ไออยู่
ยังไออยู่เลยเหรอ
อยู่นิดนึง
หืม
อยู่นิดนึง
เออเหลือนิดนึงเดี๋ยวหน้าหนาวห้ามไอนะ เอาคุยกับนั่นคุยกับ ย่าทำไม้กวาด
ย่าทำไม้กวาด
เออ หลานชายมาหา
หลานชายมาหา
ก็เลย
ก็เลย
อยาก
อยาก
อะไรเนี่ย
กอด
อยากกอด
อยากกอด
อยากกอดหมู หมูตน
แต่เกือบ
ใช่ไหม
เลยเหรอ
หมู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  หนอนก็ไม่มีนะหนอนอ่ะ มันเป็นจิ๋มไปแล้วเนี่ยเอาออกมาดูได้ไหม <laughs> เนี่ยเอาออกมาดูได้ไหมเนี่ยมันไม่มีหนอนเลยนะมันเป็นจิ๋มอ่ะ <laughs> ตูดตูดมันคน โอ้ เอาบอกท่านผู้ชมก่อนสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปลุก <laughs> ด้านสาย